สวัสดีค่ะ ป้าอ๋อยมาขุดขมิ้นค่ะ ปลูกไว้ประมาณสิบเดือนแล้วค่ะ ถ้าไม่ขุดหัวเขาจะเน่าเองโดยธรรมชาติของเขาค่ะ ขุดได้เยอะก็เอามาทำขมิ้นผง ไว้ขัดหน้าขัดตัวค่ะ แล้วก็ตากแห้งไว้ใส่พริกแกงด้วยค่ะ